ฮัลโหล ต่อจากโปรเจกต์ mod rcwl นะครับ 0516 ตอนแรกเราใช้แหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่จัมแบตเตอรี่ตรงเลยใช่ไหม ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเพราะว่า มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ตลอดนะฮะ แล้วแบตก็จะหมดโคตรไว วิธีการโมงเราก็คือขั้วบวกอะนี่ เรายังคาไว้ แต่ว่าขั้วลบเชื่อมออกแล้วก็มาต่อจุดนี้นี่ ขานี้นะครับ ขานี้เป็น น่าจะเป็นขาซิงค์นะฮะ ขาที่ไป ต่อกับ LED ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ การทำงานของมันก็คือตอนที่มันทำงานอะ มันจะ pull down มันจะเป็นศูนย์นะฮะ ไฟก็จะวิ่งจากบวกไปเข้า R ตัวนี้ แล้วก็วิ่งผ่าน LED ไปเข้านี้ ทีนี้ถ้าตอนที่มันทำงานอะ ตอนที่เรากดเปิดอะ มันทำงานใช่ไหม มันก็จ่ายไฟให้ สวิตช์มันก็ทำงาน ไฟมันก็จะวิ่งจากบวกเข้าวงจรฟ้าบ แล้วก็ ตัวลบ ตรงนี้เป็นลบใช่ไหม ตัวนี้ก็จะต่อขาลบลง ก็จะครบวงจรนะฮะ จะทำงานเฉพาะตอนที่แสงสีน้ำเงินติด ตอนแรกก็คิดว่า ไฟมันอาจจะไม่พอ แต่ว่า พอต่อแล้ว ใช้ได้ ก็คือ มันเหมือนต้องทำตรงเนี้ย ไม่อย่างนั้น แบตหมดแน่นอนนะฮะ ผมก็คิดอยู่หลายวันแล้วว่าจะ ไม่หลายวันหรอก เพิ่งทำเสร็จวันก่อน ว่าจะใช้สวิตช์ดีไหมวะ แต่ก็ ลองเสี่ยงตรงนี้ดูก่อน นะครับ เดี๋ยวอันต่อไปน่าจะใส่แบต คุณใส่แบต ที่มันยัดลงไปนี้ได้ แล้วก็ขนานการเก่า มันก็จะอึดขึ้นนะ อันนี้ผมใช้นี่ น้ำผสมซอฟเฟล กลิ่นมันก็โอเคนะ ประมาณนี้ นิ่งเลย รอมันเสร็จ มัน รันอัพแป๊บหนึ่ง ขยับแล้วจะติด ไม่ได้วัดกระแสนะครับ แต่ โดยรวมก็คิดว่าใช้ได้แหละ นี่เราขยับกล้องมันก็ติด ที่จริงอยากจะดีเลย์มันเดี๋ยวค่อยหาวิธี ถ้าเจอแล้วจะบอก กะว่าจะเอาไอเนี้ยไปไว้ตาม ใต้โต๊ะเรานั่งกินข้าวอะไรเงี้ยนะ มันน่าจะโอเคอยู่ โอเค สวัสดีครับ